เดี๋ยวเชิญคุณ Chanida นะคะ Silasit นะคะ ด้านบนเวทีเลยนะคะ ตอนนี้ท่าน นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะท่านผู้ว่าท่านรองผู้ว่านะคะเข้ารุ่นฟันรันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับพร้อมกับท่านอัยการจังหวัดกาฬสินธุ์ด้วยนะครับก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม
ค่ะในส่วนของรุ่นฟันรันนะคะอายุ 20-29 ปีค่ะลำดับที่2นะคะคุณพลอยไพลินนันสมบัติค่ะใช้เวลาไปที่ 25 นาที 4 วินาทีค่ะ
ครับเชิญคุณพลอยไพลินด้านบนเวทีเลยนะครับและลำดับที่1นะครับ ในรุ่นอายุ 20-29 ปีนะครับหญิงนะครับได้แก่คุณเฟื่องฟ้าเศษรักษาครับใช้เวลาไปที่ 21 นาที 16 วินาทีครับ
ลำดับต่อไปขออนุญาต ขอบพระคุณท่านวัฒนธรรมจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะที่ร่วมมอบรางวัลกับเราตรงนี้นะคะตอนนี้ท่านประธานในพิธีได้เดินทางมาถึงแล้วขออนุญาต